แล้วตอน มันก็ไม่พอให้แบ่งแล้วก็เวลาก็ไม่ไม่พอแล้วเพราะพรุ่งนี้มันต้องปล่อยไปตอนล่างแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะตอนล่างก็เปิดพรุ่งนี้แล้ว
ที่ตรงนี้ที่ปิด บ้านหลวงเนี่ยตรงนี้เจ็ดเครื่องเนี่ยไม่ยอมถอนไม่ยอมเบาไอ้เรา คือดับสักสองชั่วโมง
ไอ้นู่นมี
เขาวิทย์
สิบเครื่อง
เจ็ดเจ็ดเครื่องวิทย์ลงข้อเดียวกันแล้วมันจะเป็นยังไง
ยังไงฮะเนี่ย
คือเป็นเป็นรอบเวรครับเป็นรอบเวรมาแต่ตอนเนี้ยเออกมสิบตอนนี้อยู่ที่กมสิบได้ได้สองวัน
ฮะ
แล้วต่อพรุ่งนี้ก็หกโมงเช้าก็จะลงไปทางกมสามห้ากมยี่สิบเจ็ด
ฮะ
เพราะว่าน้ำนี่ก็ก็จะปิดแล้ว
ฮะ แล้วตอนนี้เกษตรกรเป็นไงพอใจไหม
เกษตรกรน้ำไม่พอใช้ฮะตอนนี้คือว่าน้ำมัน มันมาได้เฉพาะพวกต้นต้นคลองอ่ะพอไปปลายคลองแล้วไม่มี
อืม
ก็คือว่าอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยหยุดการทำนาสักพักหนึ่ง
อืม
เพราะว่าน้ำมันไม่มี
ใช่
ช่วงต่อไปไม่ไม่ต้องควรที่จะทำเลยครับเพราะว่าถ้าหมดฤดูกาลนี้เนี่ย ขอให้หยุดก่อน
ฤดูกาลนี้ก็ไม่มีใครทำแล้ว
อ่าขอขอให้หยุดก่อนถ้า ถ้าทำไปขืนทำไปอ่ะมันจะมีปัญหา
ก็รอรถระดับผมก็อยู่นู่นผมอยู่ตรงนู้นดับ ต้องดับกันหมด นู่นตรงนู้นแห้งตายเลย น้ำไม่ไป จ้างเขาวิทย์ก็ เนี่ยวิทย์ไม่ได้น้ำไม่มีวิทย์